ครัวน้ำไอวอเตอร์วันนี้ขอเสนอ มันญี่ปุ่นอบหอมหอมนะคะ เริ่มต้นเราก็ไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็ได้มันญี่ปุ่นรอบนี้นะ เราได้ของแท้นะคะเพื่อนๆแกะสติกเกอร์ออกก่อนนะ อย่าลืมนะ อย่าอบทั้งสติกเกอร์นะ เลือกนิดนึงเศษหินเศษทรายนะคะ อะไรที่มันปนเปื้อนมานะคะ อ้าวเราได้ฟักทองมาด้วยนะ แต่ว่า ฟักทองรอบนี้เราไม่อบนะคะ เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าเราจะทำเมนูอะไรกับเจ้าฟักทองนี้นะคะ เริ่มต้นนะ เราก็มาทำความสะอาด เปิดน้ำไอวอเตอร์จากเครื่องนะคะ รอบแรกนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำประปานะคะ ล้างสิ่งสกปรกสารปนเปื้อนออกนะคะ ขัดไปเยอะๆนะคะ ขัดสีชูกี่วันเลย ขัดน้องเขาเยอะๆนะ เพื่อให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลย เอาแบบเกลี้ยงๆเลยนะคะ เพราะเรากินทั้งลูกเลย เราไม่ได้ปอกเปลือกนะ เดี๋ยวเราเอาไปอบต่อ เสร็จแล้วนะคะ ได้ที่เราก็เทน้ำของรอบนี้ทิ้ง ถ้าใครปลูกต้นไม้นะคะ ก็สามารถนำน้ำนี้ไปรดน้ำต้นไม้ได้เพื่อประโยชน์อีกหนึ่งทอดนะ แต่เทอย่างเงี้ยท่อไม่ตันนะคะ เพราะว่าโมเลกุลเล็กรับรอง อ่ารอบสอง เปิดน้ำไอวอเตอร์ค่ะ แช่ไว้ให้ท่วมเลยนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ โดยประมาณ อ่า แล้วเราก็เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำ ถ้าใครยังทำไม่ทันก็สามารถ ทำให้มันแห้งนะ แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็น แต่วันนี้เราอยากกิน ของสดๆนะคะ เราก็เอาเข้าเลยนะคะ แล้วเราก็จับวางใส่ในถาดเว้นระยะห่างนะคะ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยเขากระจายตัวให้มันสุกเร็ว วอร์มเตา พัดลมร้อนนะคะ อบไฟโดยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีโดยประมาณนะคะ จนกว่าจะสุก เราก็จะได้มันนะคะ ที่อบแบบหอมๆกินนะคะ เสร็จแล้วนะคะ